งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นทั้งงัดบ่แม่นหาหน่อไม้นะครับ ผมทำการขุดตอพันธุ์หน่อไม้ครับหน่อไม้บงหวาน อยู่สวนตาแก้ว อยู่สวนหลังบ้าน อยู่หลังบ้านตาแก้วนั่นล่ะ พี่น้องเพิ่นโทรมาแต่ทางไกลบอกว่า ให้ผมมันขุด ตอพันธุ์บงหวานไว้ให้แหน่ เวลาโรคเจือจางจืดจางโรคอะนะโรควิวับวิวับมันหายไปหรือว่าจุดระบาดเพิ่นสิมาหาเพิ่นสิมาเอานำคันเพิ่นบ่ได้มาก็อนุบาลไว้ครับอนุบาลได้ฮอดยามเพิ่นมาพุ่นล่ะนี่ครับ ผมก็ทำการขุดและฟัน <laughs> ฟันอะไร ฟันของโอแมนฟันหน่อไม้บงครับ การฟันเขาจะเอาผ้าฟันได้พี่น้องผ้าฟันผ้าวานเด้เอาขวานครับ ขวานอวัยวะเพศสืบพันธุ์หมู <laughs> ขวานนี่ยังขวานอันนั้นหมูครับ พี่น้องอวัยวะเพศเมีย <laughs> สืบพันธุ์หมู <laughs> เว้าม่วนเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอก <laughs> บงหวานครับพี่น้องคันแม่นขายก็แตะก่อนตาแก้วเฮ็ดขายเนาะสมัยตั้งแต่หลายปีแล้ว 2-3 ปีที่แล้วตาแก้วถ้าว่าสมัยมันต้อง5 ปีเนาะ 4-5 ปีที่แล้วตาแก้วก็ขายเบี้ยไม้ก็ได้อันนี้อยู่ได้ขายอันนี้ขายอยู่พี่น้อง ขายก็ถุงหนึ่งอันนี้หนึ่งกันนะต่อพันหนึ่งก็คนละ40 บาทพี่น้อง แต่ว่าผมเฮ็ดไว้เวลาคนมาเยี่ยมมายามสิดอกพี่น้องบ่ได้นี่หยังดอกบ่ได้ขายดอกคุมื้อเซาแล้วคุมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเนี่ยกรีดยางพาราเจ้าของล่ะ <laughs> เปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยเลยผมเปลี่ยนปานกระป๋อม <laughs> กระป๋อม <laughs> กระป๋อมกา <laughs> เอาทำการงัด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 นะเขาฟันไปนำเฮาดึงงัดเบิ่งนำเด้พี่น้องเอ้ยก็ฮู้จักอยู่ดอกติ <laughs> ก็จะฮู้จักอยู่ดอกก็บ่ว่าดอก <laughs> อิหยังเนาะคือปิงปองปิงปองแท้เนาะอันโทรศัพท์อันนี้เอาละปิงปองอีกละเฮ็ดไว้บัดถ้าพี่น้องมาหาพี่น้องเอ้ยบัดถ้าญาติมาหาก็สิได้ฝากเพิ่นเนาะอิหยังไฟฟ้าดับได้บาดนี้ เนี่ยหมาเหี่ยวหวดเสาไฟฟ้ากระดับเด้ <laughs> ไฟฟ้าบ้านผมก็ดี ไฟฟ้าก็บบลงแล้วบางหันอ่ะ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งสิดอกผม เห็นอย่างที่หลังจากกลับมาจากกรีดยางแล้ว เมื่อนี้ทำการอันนี้ต่อ พี่น้องเพิ่นโทรมาแต่ทางไกลครับทางพุ่นละ ทางร้อยเอ็ดพุ่นละเพิ่นว่าให้ผม ทำการฟัน ต่อพัน ไม้บงไม้ไผ่ไว้ให้ด้วย <laughs> บงหวานเพิ่นนะเพิ่นมัก <laughs> ได้ละหนึ่งอันพี่น้องเอ้ยมันต้องมีหักติดจังหน่อยเด้ผมจังเอา หากบ่ติดผมบอกขัดใจผมก็บ่เอาเด้ นี่เอ้ยรากติดนิดหน่อยสวยพี่น้องสุดยอดเลย <laughs> นี่มีหากติดจังหน่อย ถ้ามันเป็นแง่งๆเป็นตาใส่ถุงยางเขาก็ฟันออกล่ะเนาะอันหม่องอันนี้มันก็ดีเอายาวหลายมันก็อันนี้ล่ะ กีดขวางเอาจักขอหนึ่งก็พอแล้วขอหนึ่งสองขอ นี่สวยเลยสุดยอดเลยพี่น้อง นี่มีรากนิดหน่อยกำลังสวย น่า ไปต่อพันต่อไป ได้บ่นอบาท <laughs> คันบ่ได้ก็คันบ่คือก็บ่เอาเด้ผมก็ได้บ่มีหากผมก็บ่เอาเด้ ก็ลอนมัน 50-50 บ่นะผมต้อง 70-80% เด้ผมจังเอาโอ้แขนศอกถือกล้อง ถืออีกแล้วแขนศอกถือกล้อง ถ้าบ่สวยผมก็บ่เอาเนาะบ่มั่นใจผมก็บ่เอาเนาะพี่น้องเอ้ยอันต่อพันธุ์นี่คันบ่มีหากผมบ่เอาเด้ผม เอาความ นึกคิดจังบึ๊บปึ้งกึบเอ้ยล้มเลยขอโทษพี่น้องเอ้ย กล้องล้ม ปึ้งกึบเลย ถ้าบ่มีหากผมก็บ่เอาก็ดี โทษเด้อครับพี่น้องผมอาจสิเว้าบ่เก่ง บ่แม่นดีเจสถานีวิทยุเนาะ เว้าก็อึกอักอึกอักธรรมดาล่ะตาสีตาสาผู้ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าอยากเฮ็ด YouTube <laughs> มีไผบอกไผว่าบ่มีไผสอนล่ะเฮ็ดตามภาษาบ้าเจ้าของซื่อล่ะ ถึงเป้าหมายบ่ถึงเป้าหมายก็แล้วแต่ล่ะ <laughs> บ่กดดันเจ้าของดอกผมก็ดี ทำไปเพื่อความสบายใจเนาะ ถ้าเฮาคิดหลายอยากได้หลายอยากได้ของเพิ่นหลายบ่แม่นแนวเลย ตาแก้วนี่เป็นคนมักให้เด้พี่น้อง มักให้ มัก ชอบการให้ บ่ชอบการขอ ถ้าขอ ขอครั้งเดียว ขอคือขอมาทำพันธุ์เท่านั้นล่ะ คันได้ผลผลิตแล้วก็ เอาผลผลิตนั่นล่ะให้เพิ่นก่อนครั้งแรกก่อนจั่งขาย เช่นว่า เฮาไปขอในบักถั่วปีเพิ่นมา ฮอดยามปลูก เฮาปลูก ฮอดผลผลิตออกมา ครั้งแรกผมสิไปให้เจ้าของเพิ่นก่อน ผมบ่ฟ้าวขาย ให้จักหลายเติบ ให้ไปเรื่อยๆนะ ครั้งแรก แต่ครั้งแรกผมสิให้ก่อน ให้เจ้าของเพิ่นก่อน ให้ผู้เพิ่นให้พันธุ์มานะ ผมจั่งขาย แต่ว่าคันยามเพิ่นอยากได้ ผมก็ให้มาอีก ให้เพิ่นอีก เพิ่นว่าสิซื้อ ผมคันแม่นทำกิน ผมบ่ให้ซื้อครับ ผมให้เพิ่นกินซื่อๆเนาะ แต่ชอบ ตาแก้วนี่ชอบการให้อ่ะ ไม่ชอบการขอ ขอ แต่ขอ ขอบ่บ่อย <laughs> ขอเฮ็ดแนวซื่อดอกพี่น้องเอ้ย อันยามเอาอันฟันนี่เอาขวานเด้อครับ ขวานที่เอาพร้าได้พร้าบินเด้ เอาขวาน ขวานอวัยวะเพศหมู อวัยวะเพศสืบพันธุ์ตัวเมียของหมู ขวานอีหยังพี่น้อง <laughs> ขวานอันนั้นหมูนะ <laughs> ชับชับชับ ขวานมันสิดีกว่าพร้าเด้พี่น้องเอ้ย พร้านี่มันบินเด้ ไม้ไผ่นี่ พร้านี่แพ้เด้ แพ้ พร้านี่ พร้านี่แพ้ไม้ไผ่เด้ นี่ครับ งัดขึ้นมาแล้ว เบิ่งพี่น้องว่ามันสิสวยงามบ่ สวยงามบ่พี่น้อง ทำการบิด อ้าว โอ้ สวย อุ้ย อันเป็นแง่งๆ มากก็เอาขวานฟันออกแล้วเนาะ มันสิใส่ถุงยากเลย ใส่ถุงเพาะ ถุงพันธุ์ยาก เฮาก็แต่งแล้วเนาะ เอาจักสองข้อก็พอเวลาอันนี้มัน ตาแก้วนี่ อันนี้กาผักอีตู่พี่น้องเอ้ย กาผักอีตู่ ไอ้อนุบาลผักแมงลักตัว มันผักอีตู่ เฮ็ดไว้ยามพี่น้องมามันล่ะ ใส่เพิ่น คันอยู่ในเมืองในนาเพิ่นบ่มีพื้นที่การปลูก เพิ่นก็ใส่กระถางเนาะ เพิ่นก็ซื้อกระถางมา เพิ่นก็เอาผักอีตู่ใส่ล่ะ เอาไปปลูกล่ะ มันก็ได้กินล่ะ บ่ต้องไปซื้อตลาดล่ะ เจ้าของมีเนาะ <laughs> ต้นหนึ่งก็ มันเม็ดมันก็ มันเป็นหมากมา เก็บไว้ มันมีหมาก บัดถ้ามันแก่ก็เอาพันธุ์มันล่ะ ปีต่อไปก็บ่ต้องซื้อแล้ว เอาพันธุ์เจ้าของนี่แหละ <laughs> รู้จักตัวเนาะ <laughs> ทำการอนุบาลผักอีตู หรือภาษาไทยเรียกใบแมงลักตัว <laughs> โอ้บ่ไทยได้ไหม ผมเห็นไว้หลายอย่างอยู่พี่น้องเลยมีหลายอย่างเลยผักอีตูผักอันนี้ผักอีตูผักอีหยังหลายอย่างผักปอดผักป้านผักอันนี้ผักป้านนี่ ผักป้านมีผักป้านมีอัน อิหยังก็ไอ้ ยะนางเอาเม็ดยะนางมากาล่ะผมก็เห็นเป็นถั่วดีถั่วแดงนะผม เอาไม้มาเสียบกันมันล้มล่ะเราก็อนุบาลไว้เนาะเวลามันแข็งแรงเราก็ถอดไม้ออก ตามภาษาสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตาแก้วมักเฮ็ดเวียกเลยอยู่ซื่องอๆแงกๆบ่สำบาย เจ็บคิงเด้ แต่เฮ็ดงานเบาๆไปอยู่ในร่มงานหนักที่สุดคือกรีดยางเท่านั้นล่ะเฮ็ดงอแงกๆไปล่ะ ตามภาษาผู้เฒ่าล่ะพี่น้องเอ้ยอายุ60แล้วเนาะ มื้อใดบ่เห็นตาแก้วก็คือมื้อนั้นตาแก้วบ่สำบายแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อใดบ่เห็นหน้าตาแก้วก็คือมื้อนั้นบ่สำบายตาแก้วสิเฮ็ดงอแงกๆจั่งซี้ล่ะ กลับมากรีดยางกลับมาจากกรีดยางก็นอนพักผ่อนแหน่จักหน่อยนะ บ่พักผ่อนหลายความดันขึ้นเด้เนาะพี่น้องเนาะตายเด้เนาะ <laughs> เอาไปวาง รดน้ำไว้ก่อน กันไม่เหี่ยวพี่น้องเอ้ย มีหลายอย่างบักเขือก็มีได้บักเขือข้างกบผมกับมันนี่ไว้เด้ ใส่ถุงใส่แถงไว้เลยผมก็ดิ <laughs> ว่าถ้ายามพี่น้องมาก็สิได้ให้เพิ่นว่า ข้างกบบักเขือลายข้างกบ อันนี้ก็ ใบผักป้านพี่น้อง ใบผักป้าน บ้านผมเอิ้นผักป้านเนาะเอากินกับข้าวเปียกกันนะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังใบผมบ้านผมเอิ้นใบผักป้าน <laughs> เสร็จก็รดน้ำยกไปไว้รดน้ำบัดถ้ามันเฮาไปวางอนุบาลเฮาก็รดน้ำอีกเทื่อนึงนะพี่น้องไง อันนี้กล้วยร้อยหวีพี่น้องร้อยหวีพันหน่วย <laughs> ก็บ่ฮอดพันหน่วยดอกว่าก็เว้าซื่อดอกเปรียบเทียบซื่อดอกเว้าซื่ออันนี้ กล้วยร้อยหวีนี่สวยเลยพี่น้อง อันนั้นเครือมันยาว ยาวเป็นว่าเพิ่นนี่พี่น้องไอ้กล้วยร้อยหวีนี่ หมากทีเต็ม เป็นพืชมงคลพี่น้องปลูกไว้หน้าบ้านสวยงาม สุดยอดเลยล่ะผม ไปซื้อมาตอนแรกผมก็ไปซื้อมาเบี้ยนึงก็40 บาทพี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากเบิ่งว่างเพิ่นขายแหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้หลายหลายอยู่เฮือนผม หลายแล้วใครอยากได้ก็แจก แจก แจกเพื่อความสบายใจ แจกยามพี่น้องมายามล่ะบ่ได้แจกไผล่ะยามพี่น้องมาหามาเยี่ยมมายามยามคนมาหาผู้นี่เพิ่นก็ ที่บ้านเดียวกันเพิ่นก็หาของมาแลกเปลี่ยนล่ะเพิ่นบ่เอาซื่อๆดอก <laughs> พี่น้องทางไกลมาหาก็เอานี่ล่ะฝากเอาเบี้ยไม้กล้าไม้ ทุกอย่าง อันนี้บักเขือคางกบพี่น้องเอ้ยนี่ผมก็เฮ็ดไว้หลายอันอยู่ เฮ็ดเพื่อไว้บัดพี่น้องผมอยู่ในเมืองหลายคนอยู่นะบัดถ้าเพิ่นนั่นนี่เพิ่น สิได้ให้เพิ่นเอาไปใส่กระถาง มีต้นสองต้นเพิ่นก็โอ้คันเป็นเจ้าของเฮ็ดก็ภูมิใจเด้เนาะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปซื้อกินนี่คักเด้ บ่งเพลี้ยเฮาก็เอาอันกาแฟอิหยังเฮาเบิ่งอยู่ใน YouTube นั่นล่ะว่าการ ใส่ปุ๋ยฝุ่นใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายการบ่งเพลี้ยลงเอาหยังเอากาแฟเอาอิหยังก็ตามที่ใน YouTube เขาว่าล่ะว่าอันเบี้ยเฮาบ่เอาสารพิษเฮ็ดเนาะเฮาบ่เอาสารพิษฉีดฆ่าบ่งฆ่าเพลี้ยมันจั่ง เฮากินแล้วมันก็สำบายใจเนาะพี่น้อง คันซื้อของสำเร็จมาจากตลาดจักเขาฉีดยาบ่ฉีดยาบ่จักเลยคันเฮาเอา มาเฮ็ดเองมันสำบายใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ การใส่ถุงพับถุงนี่ต้องพับปากมันก่อน พับปากเพราะว่ามันจะได้หนานะพี่น้อง คันถุงน้อยก็พับเส้นหนึ่งคันถุงใหญ่ๆก็พับลงไปนิ้วหนึ่งนะแล้วแต่ความเหมาะสมของถุงนะพี่น้อง ถุงเพาะพันธุ์นี่นะบ่แม่นว่าเอาจับมัดใส่ดินโลดบ่แม่นได้พับลงนิดนึงนะพับออกทางนอกพับคันถุงใหญ่ก็พับออกจักนิ้วหนึ่ง หรือครึ่งนิ้วอิหยังก็ ดูความเหมาะสมนะ เบิ่งก่อนสถานการณ์เป็นแนวใดนะพี่น้อง เสร็จแล้วมะเขือคางกบมะขาเขือลายก็ รดน้ำแล้วก็ จังนั้นก็ยกไปไว้หม้องอนุบาลละ อันนี้ก็กล้วยร้อยหวีอีก <laughs> กล้วยร้อยหวีพันหน่วย <laughs> มาเอาโลดพี่น้องเอ้ยบ่ขายดอก คุมื้อนี้เซาขายแล้ว แต่ก่อนขายอยู่ครับ อันส่ำนี้แต่ก่อนผมขาย50 บาท คุมื้อนี้เซาขายละ อันค่าถุงแล้วแต่เพิ่นสิให้ดอก <laughs> เพิ่นก็บ่เอาซื่อดอกหวา เพิ่นก็ให้อยู่ 30-40 อยู่ เบี้ยหนึ่งก็ดี <laughs> เฮ็ดเผื่อไว้พี่น้อง ว่าแต่พี่น้องมายามนี่ล่ะ พอบ่นี่ นี่เสร็จแล้วหนึ่งอัน นี่ อันนี้บงหวานอีกอันหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสวย ดีอย่างหนึ่งผมใส่ดินเด้อครับ ดินผมบ่เอาแกลบดำ การใส่ดินอย่างหนึ่ง การใส่ดินอันใส่นี่มันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง เกิดลืมหดน้ำมื้อสองมื้อบ่เหี่ยวเลยเนาะ คันใส่แกลบดำนี่ มันก็หดวัน วันทุกวันเด้เนาะ เว้นวันนี่เหี่ยวแตบซาบ มันมีข้อดีกับข้อเสียนะพี่น้อง ไอ้ใส่ดิน ใส่ดินมันหนักเท่านั้นล่ะ ใส่แกลบดำน่ะมันเบา แต่ว่ามีข้อเสียคือว่ามันต้องรดน้ำทุกวัน คันดินเนี่ยแบบว่าเฮารดน้ำวันเว้นวันก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่บงหวานอีกอันหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย แม่นได้สามสี่อันบ่ สามสี่อันต่อพันบ่มื้อนี้ มันเฮ็ดหลายอย่างเนาะ มันก็อันนี้ มันทำหลายอย่างเนาะ บงหวาน รดน้ำ แล้วก็ไปวางไว้ แล้วบาดนี้ จั่งบ่เหี่ยวพี่น้องเนาะ วางไว้ เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นแล้วพี่น้อง รดน้ำกันมันเหี่ยวแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย รดน้ำไว้กันมันเหี่ยวแห้ง ใช่ไหม <laughs> ตามภาษาผู้เฒ่าแหละเนาะ นี่ก็อยู่ซื่อๆ ต่อ เฒ่าก็อย่าเฒ่าซื่อๆ เฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆ บ่ดีเด้เนาะ <laughs> พับถุง ทำการพับถุง <laughs> พับถุงในผมก็เคยเว้าตั๊วเนาะ พี่น้องเข้าใจตั๊วเนาะ คันแม่นถุงใหญ่ก็พับลงไปเซนหนึ่ง เอ้ย นิ้วหนึ่ง คันถุงน้อยก็พับลงไปเซนหนึ่งเนาะ แล้วแต่นักเบิ่ง แล้วแต่เบิ่งถุงน้อยถุงใหญ่เนาะ นี่ก็กล้วยร้อยหวี อยากได้มาเอาเด้อ คันผมขายก็คนเด้อ 40 บาท แต่ว่าผมบ่ขายดอก มาเยี่ยมมายามผมก็ให้ซื่อๆ <laughs> มาเอาพี่น้องเอ้ย อันที่ผมเพาะมื้อนี้ก็มีหลายอย่างเนาะ มีอันไม้บงหวาน แล้วก็ผักบ้าน แล้วก็มะเขือลายคางกบ อันดอกไม้ต่างๆ ก็หลายอยู่ดอกหวา เพาะอยู่ แต่บ่ได้ถ่ายทำเลย มาถ่ายทำมีหยังแหน่เนาะ ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ ผู้อยู่ใกล้ก็ขี่รถมาเอาโลด <laughs> ผู้อยู่ไกลมาบ่ได้ดอกนะ ติด <laughs> มอดผมมากักตัวอยู่บ้านผม 14 มื้อแล้ว บ่คุ้มเลยเนาะ <laughs> ก็บ่มีว่าหยังเว้า มีหยังบรรยายแล้วพี่น้อง จักสิเว้าอิหยังเนาะ เว้าแวะๆ อยู่ในผู้เดียวอยู่นี่ล่ะ อยู่ในห้องนี่ เสียงพากย์กับปากอาจสิบ่อันนี้กันเด้อพี่น้องเอ้ย ผมมาเฮ็ดอยู่ในห้องพี้ ทำการรดน้ำนะ ที่จริงใบมันเขาตัดออกไงเนาะ แต่ว่าผมบ่ตัดดอก ผมไว้ในฮ่มนี่ อยู่ในฮ่มอนุบาล อยู่ในฮ่มมันคือสิบ่เหี่ยวดอก คันนั้นนี่เอาไปทางนอก เอาไปให้มันถืกแดดนี่ ตัดออกได้ใบมันนี่ ตัดลำต้นให้มันโป่งใหม่ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดเลย ผมสิเอาใบมันไว้นำเลย เพราะว่าอนุบาลไว้ในฮ่มนะ อยู่ฮ่มอยู่ทางหลังนี่ล่ะ ในร่มอะนะ ผมได้ 4-5 มื้อ ผมจั่งสิยกออกล่ะพี่น้อง ยกออกใบ มีหลายอย่างอยู่ มา มาพี่น้องมาเอา <laughs> เว้าบ่ม่วนแท้เนาะ <laughs> อันตาแก้วก็เว้ากุ๊กๆ กากๆ จั่งซี้ล่ะ เว้าตามภาษาเนาะ <laughs> คันพี่น้องเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อกดไลค์ กดปุ่มมือให้ผมแหน่ ปุ่มมือขึ้นเด้อ อย่ากดปุ่มมือลงเด้อพี่น้อง แล้วก็เข้าเบิ่งใน YouTube ช่อง YouTube พิมพ์หาคำว่าแก้วไลฟ์สไตล์พาเลาะ แล้วก็ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อ ผู้เฒ่าผีบ้าอยากเฮ็ด YouTube บ่มีไผปรึกษา เฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะ เฮ็ดถืกแหน่บ่ถืกแหน่ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดมาได้เป็นปีกว่าๆ แล้วบ่ พวกหมู่เฮ็ดพร้อมกันเขาถึงฝั่งฝันเบิดล่ะ <laughs> บ่กดดันเจ้าของเด้ผม เฮ็ด ผู้ใดว่าผมเฮ็ดไปโดยบ่มีสาระก็ว่าบ่เป็นล่ะ มันสาระแต่ละคนบ่คือกันเนาะ เก็บ ผมเฮ็ดไว้เพื่อว่าเป็นนั่น ในความนึกคิดของผม ผมเฮ็ดไว้เพื่อว่าให้ลูกหลานเอาไว้ ยามผมล้มหายตายจากไปก็ลูกหลานเปิดไป โอ้ พ่อใหญ่กูเป็นจั่งซี้เนาะ ซี้นะ ก็บ่ได้มีสาระความรู้อิหยังดอก เก็บไว้ให้ลูกหลานเบิ่งซื่อๆ ความคิดของผม จั่งซี้ <laughs> ความคิดแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้อง ความมักแต่ละคนบ่คือกันเนาะ คันมักคือกันมันก็ได้เมียผู้เดียวกันเท่านั้นเนาะ อ่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้อง อยู่เป็นหมู่ตาแก้ว จนวาระสุดท้าย <laughs> วาระสุดท้ายของคลิปดอกว่า มื้ออื่นก็มาพ้อกันใหม่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นวาระสุดท้ายตายจากกันเด้ <laughs> ตาแก้วนี่ มาเบิ่งตาแก้ว ตาแก้วสิไปเล่นนำเบิดทุกคนน่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดยูทูบคือกันก็ดี เข้าเก่าเข้าใหม่ซ่าแหน่เด้อครับ ผมก็บ่ได้ว่านี่หรอก ผมก็นำติดตามอยู่ดอก นำผู้เพิ่นมาใหม่ เพิ่นอยากได้กำลังใจ กำลังอิหยัง ผมก็เพิ่มให้เพิ่นอยู่ อันนี้พันธุ์ที่ผมเฮ็ดมื้อนี้ล่ะครับ มื้อนี้ ไอ้แนวพันธุ์ผมอนุบาลมื้อนี้ล่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้าชม อย่าลืมกดติดตามตาแก้ว ช่องยูทูบแก้วไลฟ์สไตล์พาเลาะให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อ เบิ่งจนจบ ก็เกือบ 30 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย 25 นาทีกว่าๆ พี่น้องทนฟังผู้เฒ่าเว้า ผู้เฒ่าจ่ม ผู้เฒ่าเว้า ผู้เฒ่าเว้า ผู้เฒ่าอันเสนอเจ้าของให้คนเบิ่งนี่ล่ะ บ่แม่นผู้สาวดอก คันเป็นผู้สาวดังกว่านี้แล้วเนาะ จบแล้วป่านนี้ <laughs> ดังแล้วป่านนี้เนาะพี่น้องเอ้ย คันเป็นผู้สาวช่องผู้สาวเว้ยพร้อมกัน เขาเป็นผู้สาวเขาละผ่านเบิดละ ก็ขอบคุณเด้อครับ บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับ สวัสดี